คุณทองแดง เด็กๆ สมัยนี้รู้จักกันหรือเปล่าคะ แล้วทำไมคุณทองแดงจึงได้ชื่อว่าเป็นสุนัขประจำรัชกาลที่ 9 วันนี้ดริวจะมาเล่าให้ฟัง รัชกาลที่ 9 ท่านเคยบอกว่าคุณทองแดงเป็นสุนัขพันธุ์เทศ วงเล็บ เทศบาล คุณทองแดงเป็นสุนัขเพศเมีย เป็นลูกของนางแดง สุนัขจรจัดบริเวณถนนพระราม 9 เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2541 มีพี่น้อง 7 ตัว เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดศูนย์การแพทย์พระราม 9 มีนายแพทย์คนหนึ่งนำทองแดงมาทูลเกล้าถวาย ให้รัชกาลที่ 9 ได้ทอดพระเนตร เมื่อทอดพระเนตรทองแดงแล้วก็มีรับสั่งว่าให้นำเข้ามาเลี้ยง จากที่เคยเป็นลูกหมาจรจัด คุณทองแดงก็ได้เข้ามาอยู่ในวัง ส่วนแม่ของคุณทองแดงนั้นก็มีคนรับไปเลี้ยงดู และขณะนั้นในวังมีคุณมะลิเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อน ในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงให้แม่มะลิเป็นแม่นมของคุณทองแดง โดยคุณทองแดงได้กินนมของแม่มะลิ คุณทองแดงมีลักษณะพิเศษจากลูกสุนัขตัวอื่น คือมีสายสร้อยรอบคอครึ่งเส้น มีถุงเท้าขาวทั้งสี่ มีหางม้วนขดเป็นวง ปลายหางมีดอกสีขาว และมีจมูกเด่น ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงค้นพบในหนังสือว่าคุณทองแดงมีลักษณะคล้ายคลึงกับสุนัขพันธุ์บาเซนจิ เป็นสุนัขพันธุ์โบราณ มีถิ่นกำเนิดทางแอฟริกาใต้ แต่คุณทองแดงนั้นมีขนาดตัวใหญ่กว่า ในหลวงท่านจึงเรียกว่าสุนัขพันธุ์ไทยซุปเปอร์บาเซนจิ จากก่อนหน้านี้ทรงเรียกว่าเป็นสุนัขพันธุ์เทศ ย่อมาจากเทศบาล และคุณทองแดงเป็นสุนัขที่ฉลาดมาก เช่น เมื่อพระองค์ท่านทรงเรียกให้คุณทองแดงขึ้นเฝ้าเพื่อที่จะชั่งน้ำหนัก เพียงแค่รับสั่งว่าทองแดงไปชั่งน้ำหนัก คุณทองแดงก็จะเดินขึ้นตาชั่งทันที หรือเมื่อพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับที่ตำหนักเปี่ยมสุข พระราชวังไกลกังวล เมื่อเสด็จลงมาเพื่อทรงออกกำลังกายบริเวณตรงถนนบริเวณชายหาด ซึ่งมีต้นมะพร้าวอยู่ เพียงรับสั่งว่าอ้อมต้นมะพร้าว คุณทองแดงก็จะวิ่งอ้อมต้นมะพร้าวทันที โดยไม่ต้องมีการสอน และเมื่อวิ่งอ้อมต้นมะพร้าวไปสักครึ่งต้น คุณทองแดงก็จะหยุดหันมามอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้คุณทองแดงยังเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยเข้ามาคลอเคลีย เวลาพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน คุณทองแดงจะนำเสด็จอยู่หน้าพระองค์ท่าน เวลาพระองค์ท่านประทับ คุณทองแดงก็จะนั่งหมอบอยู่ด้านหน้า ใช้สองขาเกยกันเหมือนคนกำลังหมอบคลาน แล้วหันหน้าออกไปด้านนอก คอยระแวดระวังด้านนอกอย่างเดียว แต่หากระยะเวลาในการเข้าเฝ้านาน คุณทองแดงจะเงยหน้าขึ้นมองพระพักตร์และผู้มาเข้าเฝ้า พร้อมกับถอนหายใจยาว แต่ก็ไม่ลุกไปไหน ยังคงหมอบเฝ้าอยู่เช่นนั้น ทุกครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จประทับพักผ่อนอิริยาบถที่ใด คุณทองแดงก็จะตามไปด้วย เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณทองแดงไม่ได้ตามเสด็จไป ซึ่งไปทรงงานที่สวนจิตรลดานานไปหน่อยทำให้คุณทองแดงเครียด เพราะคิดถึงพระองค์ถึงกับล้มป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล ด้วยเหตุนี้คุณทองแดงสุนัข